สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องความรู้ทั่วไปนะครับ ก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจและกด Subscribe และติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาไปดู Vigo นะครับ Vigo 4 wheel เกียร์ออโต้นะครับ วันนี้ผมก็ ไปทริปมานะครับเพื่อนว่า อยากจะถ่ายน้ำมัน เฟืองท้ายน้ำมันเกียร์ เกียร์ฝากแล้วก็เฟืองหน้านะครับ ซึ่ง ผมก็ มีเวลาที่จะทำอยู่นะครับ ผมก็เลยแบบว่าลองทำเองดูนะครับ ว่ามันยากขนาดไหนนะครับ ก็ไม่ง่ายและก็ไม่ยากเกินไปครับ ก็หลายๆคนก็ทำได้นะครับ สำหรับ ขั้นตอนในการทำนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนหรือไม่ละเอียดนักนะครับ แต่ก็ พอให้ดูเป็นแนวทางว่าทำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าทำอย่างไรกันบ้างครับ วันนี้เราจะพามาถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ตัวนี้เป็นของไฮชินเกียร์ออโต้สำหรับวีโก้นะครับ ซึ่งจะเปลี่ยน 9.5 ลิตรนะครับ มีทั้งหมด 10 ลิตรนะครับ เป็นสังเคราะห์ แท้นะครับ 100% ตอนนี้ก็จะเป็นประเก็นอ่างเกียร์นะครับ มีกองนะครับกองวีโก้4เกียร์นะครับ วีโก้คันนี้มีแค่4เกียร์นะครับเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่างเกียร์ที่ ล้างใหม่นะครับ ส่วนนู้นก็จะเป็นกองเดิมกองเก่านะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ทำเองเนี่ยก็ หมดไม่เยอะนะครับ ใครที่สามารถทำเองก็ ประหยัดค่าแรงไปอีกนะครับ แล้วก็ได้ของ ที่ถูกนะครับ แล้วก็ ครบนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ เนาะ สำหรับ วีโก้นะครับ ขับ 4 เกียร์ออโต้ นะครับ 4 wheel นะครับ นะครับ เดี๋ยว พาไปดูด้านในครับ ในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับกองเกียร์ก็จะถูกถอดออกไปแล้วนะครับ เพราะว่า เกียร์กองเกียร์เดิมเนี่ยมันตันแล้วนะครับ มันไม่สวยแล้วนะครับ เนาะ นี่คือมาดูสภาพสมองเกียร์นะครับ เกียร์ออโต้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เอา กาวยาแนวเก่า ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง ประกอบเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของการทำความสะอาดนะครับ ค่อยๆ เอากาวเดิมออกนะครับ ออกให้มาก ออกให้สะอาดเลยนะครับ อย่าให้เหลือไว้นะครับ เราก็พยายามอย่าไป ถูกสายไฟนะครับ ตรงนี้ระวังนะครับ เป็นสมองเกียร์ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆแล้ว ครับ ข้างบ้านเซล เพื่อนบ้านนะ ปึ๊บ ก็ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้ก็คือขั้นตอนการติดตั้ง กรองเกียร์นะครับ ก็มันจะมีน็อตอยู่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้น็อตจะเสมอกันนะครับ ส่วนน็อตตรงนี้นะครับ กับตัวสุดท้ายนะครับ จะยาว ตัวสุดท้ายจะยาวนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะ สั้นกว่าตัวนี้นะครับ เพราะนั้น ก็ ประกอบน็อตให้ถูกรูนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวจะไปเกิดปัญหาในภาย หน้าภาคหน้าด้วยได้นะครับ ก็พยายาม อย่าให้พลาดนะครับ เนาะเดี๋ยว ตกมาตายตอนนี้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นประแจ บล็อกเบอร์10นะครับ เบอร์10ขันเข้าไป ใจเย็นนะครับ ถ้ารถผม มันสูงอยู่แล้วครับ รถใครสูงอะ สบายนะครับ ตอนนี้ยกมาอีก3นิ้วนะครับ มุดใต้ท้องรถสบายนะครับ ก็เดี๋ยวขอไปขันแน่นก่อนนะครับ ส่วนอ่างเกียร์นะครับ อันนี้ก็คือปะเก็นนะครับ ผสมไม้ที่ อยู่ในไวน์นะครับ ที่อยู่ในขวดไวน์นะครับ เป็นไม้แล้วผสมกับพลาสติกหรือยางนะครับ ส่วนในเรื่องของการติดตั้งอ่างเกียร์อย่าลืมนะครับ ต้องใส่ตัว เหล็กดูด พวกตะกอนพวก เศษโลหะด้วยนะครับ เดี๋ยวลืมนะครับ ล้างทำความสะอาดเสร็จก็ใส่วางไว้ให้เหมือนเดิมตามรูปนะครับ หลายคนอาจจะลืมนะครับ ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันจะไม่สามารถกักเก็บเศษโลหะ ไว้ได้นะครับ ถ้าลืมนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งอ่างเกียร์นะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้อง ขันให้ แน่นนะครับ แล้วก็ใส่ทุกตัวนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะ ทำการ เติม น้ำมันเกียร์นะครับ เนาะ โดยใช้ปั๊มนะครับ ปั๊มดูดนะครับ ก็9 ลิตรครึ่งนะครับ ก็ใช้ปั๊มเลยนะครับ กดเปิดเลยครับ ปั๊มก็จะดูดน้ำมันเข้า ทันทีนะครับ แรงเกิน เราดูกันว่ามันลงหรือเปล่า ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการถ่าย น้ำมันเกียร์หรือเปิดอ่างเกียร์นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามและเป็นกำลังใจนะครับ ผมจะได้อัปเดตสาระน่ารู้ใหม่ๆนะครับ เพื่อที่จะให้ คนติดตามหรือทุกท่านนั้นได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมขอบคุณครับ